ตกปลาด้วยกล้วยครับ เพิ่งเคยเห็นใช่ไหมครับ ตกด้วยกล้วย
ระดึงอีกแล้ว
โอ้ยไม่ได้เลย วันนี้พามาออกพื้นที่บรรยากาศ สบายๆ ที่อำเภอขามสะแกแสงนะครับนี่บรรยากาศ สระน้ำริมวัด เดี๋ยววันนี้จะพามาทุ่งนาครับมากินข้าวป่าแล้วก็ ตกปลา วันนี้มา จานแคปแล้วก็จานปลา โอเคครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ทุ่งนาครับ นี่ก็เป็น ป่าอ้อย นะครับ
ตรงนี้มันมีปลาของ
ฝั่งนี้ก็เป็น ทุ่งนาครับข้าวกำลังตั้งรวงเลย
ได้ตลอด
ที่
หมายถึงว่าถ้าเราปักไว้ เนี่ยนะปล่อย
ที่พามาดูนี่ต่อไปเป็นของผมหมดแล้วครับเนี่ย เป็นของผมหมดเลยต่อไป นี่แหละเดี๋ยวมาขุดร่องปลูกมะพร้าวทำเป็นร่องยกร่อง นี่ครับ อ่ะโอเค นี่ก็เป็นหนองน้ำครับนี่ปลูกต้นมะพร้าวสวยงาม อันนี้ป่าบักพริก ป่าบักพริก นี่ไปโอ้สุดหูลูกตา
แม่ผมลองปลูกดูไม่ work ครับ
เดี๋ยวเราจะ camping กันที่นี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาของลงก่อนนะครับผมเจอกันครับ นี่ครับ
มึงกินเลยมดในคอไก่มึง
กับข้าว เยอะแยะเลยตอนนี้ก็กำลังเซตสถานที่อยู่ นะครับมีจานแคปพี่ฟางแล้วก็น้องนางแม่น้องนางแล้วก็พ่อน้องนางอยู่ข้างนอกเดี๋ยวรอ พี่ที่ ในหมู่บ้านมาด้วยครับ ตอนนี้เรา เตรียมอุปกรณ์มาตกเบ็ด
เปล่าๆเดนน้องนาง
เยอะแยะเลยนี่ครับ เบ็ดหนึ่งหลัง นี่เตรียมไว้แล้วอีกอันหนึงลงไปแล้ว นะครับจะถ่ายให้ดูบรรยากาศ
เก็บของเลื่อนๆมาทั้งนี้ลูกคนที่ได้นั่งฟังนะเก็บขวดน้ำมาฟังนี่หมดเลยนี่ฟังความร่อง เนี่ยฟังลำลงท้องเกศฟอม
นี่ครับบรรยากาศตกปลา
ปิดฟังบอ
ไม้ธรรมชาติ
ตกร่อง
มีต้นมะพร้าวด้วย บรรยากาศดีครับ
พวกยายเนี่ยมันเดี๋ยวค่ะ
น้ำเยอะเยอะ
เรื่องป่า
เฮ้ยคัตเตอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอไหม
อะไร
นั่นแหละไม่เป็นไร
ได้เวลาแต่งเลยมันถูกความตัวพี่เลย
ต้องเอาเล็กหนีบไหมจะทำแบบนั้น
เพราะว่า
ตอนนี้ครับนั่งรอตกปลาอยู่นะครับ
แล้วเจ้าของเขาขายรถ
ใส่เหยื่อตกหน้าดินไป เป็นบ่อตกปลาธรรมชาตินะครับบ่ออยู่ทุ่งนา
ในการดำเนินการก็คืออาทิตย์หน้าถึงจะได้
ไม่ได้มายามไว้
มันก็จะได้ป้ายใหม่
แต่ก็พอมีลุ้นอยู่
นี่แม่เพิ่งแกะมาเดี๋ยวค่อยมัด
โอ้ย
เดี๋ยว
มันดึงว่ะ
ค่อยมัดดิ
เอาเรื่องว่ะ
มัดเป็นก็ไหนเราไม่ยื่นในกูมัด
เห็นตรงนั้นไหมครับ
ง่วง โอ้ตายแล้วกินอิ่มง่วงนอน ไอ้สองป้ายใส่กับรถเองสองป้ายคือเอาไว้สลับแบบเอาไว้ใส่รถเวลาเราไปซื้อเราไม่ได้ป้าย
ก็เดี๋ยวรอดูผลงานครับวันนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับกับข้าวมี <laughs> แต่ว่าบรรยากาศดีมาก
ใช่เพราะเวลาเราซื้อรถข้างบนเขาป้ายข้างบนเขาไม่ให้เราอยู่
ถืออยู่
ยังไม่มาช่วยอีกแอป
เดี๋ยวซื้อ
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
โอ้โหเด็ดสุด ไปปลาดุกปลานิลไหม
โอ้ยทองแตกตาย
นี่ทำมาแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นปลาที่เราตกได้นะครับเมื่อกี้นี้
ครับอยู่สระเมื่อกี้
อืมใช่ใช่
ครับ ยังสดๆเลยดูนะครับนี่วิธีการเลือกซื้อปลาที่ถูกต้องนะครับ
อ่า
ตาต้องดำ
ตาต้องดำเดี๋ยว ปากนี่จะต้องด่าพ่อเราตลอดนะครับปลา
ปลาเก๋าหมด พ่อมึงตาย
ว่าไป
จานแคปนี่หาอยู่หากินหมันนะครับเนาะ
ทำมะม่วงด้วยเลย
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับเบ็ดดึงเบ็ดขึ้นมาเมื่อกี้นะครับเผาเราเรียบร้อย เป็นปลาที่เราตกได้นะฮะมีปลานิลแล้วก็ปลาดุกด้วย
แล้วเราจะได้
เนี่ยเนาะ นี่แหละครับเขาเรียกวงการมายา
ได้ครับลวกมายา อร่อยมากเดี๋ยวรอขึ้นอีก
ขิงกันไปอีก
นะครับเดี๋ยว
แม่หากูว่า10 โล
รอยก
แม่งมุดจะชิบหายเลย
อ๋อ10 โลนั้นหำใช่ไหมครับ
ไข่ครับ
อืม
เอาดิน ดูนะครับไปถึงไม่ถึงนาที
ไม่ใกล้ฝั่งนี่ มันไม่อยู่ลึกหรอก ยกขึ้นดูยัง
ไปวัด
ดึงรุดอีกแล้ว
อืม
รุดบ่อยเกิน
เอาถือมีดไปทำไมครับ
เออ ดึงจนหักเลย
แต่ว่ากรอบเติบอยู่แล้วเนี่ย
นี่
แหม
ไง หัวด้วยหัวได้หัวออกหัวออกได้หัวออกได้
ทำไมต้องทำเข้มด้วยครับ
แอคนิดนึงตรงขึ้นมาสวะ
เป็นไงครับเป็นไปตามเป้าไหมครับ
วันนี้ได้ปลาน่าจะประมาณ10 กว่าตัวนะครับผมถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันนี้
แล้วก็ ถือว่ากินอิ่มเต็มที่
ยินดีครับวันนี้ก็กำลังจะค่ำแล้วเราก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่องโจฟี่ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
เอา หลุด